สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่น้องลักกี้พี่โดโด้ครับวันนี้ เราก็พาเด็กๆมาปล่อยปลา นะครับแต่วันนี้ก็คือออกไปเลยออกไปก่อน แต่วันนี้เราก็คือ เราก็ พา น้องช้างมาผูกไม่ใช่ป่านะครับเป็นสวน นะครับแต่ว่าหญ้าเยอะมากครับ เราได้ความอนุเคราะห์จากคุณป้าในหมู่บ้านนี้ของเขาบ้านหลังนี้นะครับให้ปลูกได้นะครับโอ้ยนะครับหญ้าสวยงามมากเลย โดยเฉพาะแฮปปี้กับลักกี้นี่ลักกี้นี่ไม่ค่อยกินแต่แฮปปี้นี่จอมกินเลยแหละ นะครับจอมกินเลยครับ นะครับธรรมชาติของเราตรงนี้พื้นที่ก็ประมาณสัก10 ไร่ได้นะครับปลูกได้หมดเลยนะครับแต่ มีข้อยกเว้นครับข้อยกเว้นเขาก็คือห้าม ช้างใหญ่ผูก <laughs> เอ้ยเนาะเพราะว่าช้างใหญ่นี่ เขากลัวจะหักต้นไม้เขา นะครับแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าช้างเด็กเนี่ย ยังไงก็ไม่หักต้นไม้อยู่แล้วนะครับผม นี่แฮปปี้ก็เราผูกสั้นๆครับขยับไปทีละนิดละนิด นะครับดูครับ เป็นไงลูก น้อยเป็นไงน้อยสบายดีไหม น้อยบอกชอบเลยพ่อหนูชอบมาก ชอบมาก ชอบมากเลย ดูผมกินหญ้ามีหญ้าให้ผมกินเยอะเลย นี่ เนาะ เดี๋ยวดินขึ้นหลัง ไป แล้วก็ตรงนี้เขาก็ให้เรามาปลูกหญ้าตรงนี้ด้วยนะครับแต่เราไม่ได้ปลูกเพราะว่าเรามันหาพันธุ์ไม่ค่อยมี นะครับ ตรงนี้ก็สบายแหละ ถูกใจเลย <laughs> ดูครับความร่าเริงของเด็กนะครับผมถ้าเด็กช้างเด็กถ้าเราทำแบบนี้ได้ ก็สุขภาพร่างกายของช้างเด็กนี้จะเจริญรุ่งเรืองจะเจริญเติบโตที่ดีนะครับ ก็สังเกตว่าบ้านเรานี่ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะครับเป็นปีละ ดีใจ ดีใจใหญ่ ดีใจเฉยๆนะไม่ต้องมาชวนพ่อเล่นนะพ่อไม่เล่นด้วย เราครับ กินหญ้าไหนฝั่งนี้นะ โอ้ฝั่งนี้นี่เล่นอย่างเดียว ฝั่งนี้ไม่สนโลกครับดู เป็นหลุมหมดแล้ว ฝั่งนี้จะเล่นมากกว่า หญ้าเยอะอยู่นะครับแต่ว่าธรรมดาของลักกี้แหละเป็นหญิงชอบเล่น ได้เล่นโคลนพอดี นี่ หักแล้วกิ่ง อันนี้ก็จะห่วงน้องนะครับคิดว่าน้องแบบเป็นอะไร แต่จริงๆน้องเล่นนะครับผมดู ปั๊บ <laughs> น้องหักต้นไม้เขาแล้วแต่หญ้าเยอะนะครับนี่ท่านผู้ชมครับดู หญ้านะครับ หญ้าเยอะมากนะครับ วันนี้บรรยากาศฝนก็ครึ้มๆเหมือนจะตกแต่ว่าเราก็มาปลูกในไร่ในสวนดีกว่านะครับ ก็ขอบพระคุณไปยังป้าเจ้าของสวนด้วย นะครับที่ให้เรา ได้มาปลูก นะครับ ปีก็ล่อต้นไม้ก็หักไปแล้ว เล่นดีๆอย่าตดนะ บอกสนุกไหมสนุกไหมคงบอกกับเพื่อนว่าสนุกไหมสนุกไหมเอ๊ะ นี่ อันนี้ก็เอาวนเลย วนเลย แต่มันเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับตรงนี้ถ้าช้างใหญ่มาอยู่อย่างว่าแหละครับน่าจะหักต้นไม้เขาจริงๆแหละ เพราะว่าต้นไม้เขาตรงนี้เขาก็ค่อนข้างเก็บไว้ อร่อยไหมลูก ถอนหญ้าไปกินไปด้วยเล่นไปด้วยช้างเด็กเนาะ กินไปด้วยเล่นไปด้วยครับจะให้แบบเล่นเต็มที่เลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับกินเต็มที่เลยก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเขาได้ปลดปล่อยนะครับถ้าเราอยู่ในโรงก็จะไม่แบบ นี้นะครับอันนี้เขาได้ปลดปล่อยได้เล่นได้กิน กิ่งไม้ครับก็ถือว่าโชคดี ถือว่าโชคดีของช้างที่คุณป้าแกให้ปลูกเนาะเอาเล่นไปเลยร่มก็มีนะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็มีตรงนี้สบายเลย ดูแฮปปี้ร้องลั่นเลยชอบดีใจใหญ่ชอบมากเลย ชอบมาก ชอบมากเลยพ่อชอบมากเลย พาหนูมาเล่นบ่อยๆนะ ดูหญ้าเยอะมากครับ โอ้เกลียวกราดครับ จะซ้อมตกมันแล้วบ่นะ โอ้ ซ้อมตกมันแล้ว ลักกี้ก็จะร้องว่าน้อยเป็นไรเป็นไร ทั้งจริงๆไอ้น้อยเนี่ยไม่ได้เป็นไรครับไอ้น้อยคือเล่นกลนะครับภาษาช้างเขาเรียกว่าเล่นกล พอสุขภาพร่างกายดีพื้นที่เล่นสบายก็เริ่มเล่นกลแล้ว อันนี้ก็จะดัน ตามที่แต่นั้นเล่นไปด้วยกินไปด้วยฉลาดนะครับ ดูครับเล่นไปด้วยกินไปด้วย ฉลาด เสียดายที่เขาไม่ให้ต้นผู้ชายช้างตัวใหญ่มาผูกนะเพราะว่า มันหักต้นไม้เขาแน่นอนครับช้างตัวใหญ่นะครับ ต้นไม้ช้าง ตัวใหญ่นี่อันนั้นแน่นอนนะครับผม ก็ธรรมดาของช้างพอมาถึงจุดหนึ่งปุ๊บก็จะเล่นนะครับเล่นป้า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 พอเล่นไปปุ๊บนะครับเดี๋ยวสักครู่พอสายๆ ก็เริ่มกินแล้วนะครับแต่ถ้าฝนตกมาก็จะนอนโคลนเกลียกโคลนตรงนี้พอดีแหละ เกลียวกาดจังนะไอตัวเล็กนี่ นี่ครับดูหญ้าครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เราก็จะเลื่อนมาตรงนี้ใหม่ นะครับทีละนิดทีละหน่อย ภาวนาว่ากี้คงไม่ไปหักต้นไม้ใหญ่เขานะกี้ เลื่อนมาทีละนิดครับ ดู ดูดู ดู ดู เป็นอะไร ป่าราบไม่ต้องถางเลยตรงนี้พอดีไม่ต้องถาง ไม่ต้องถางพอดีเลย เอาเป็นยังไงบ้างครับ ลักกี้เป็นไงลักกี้ชอบไหมลูกชอบไหมชอบหรือเปล่า ฮะ เป็นอะไรชอบไหม ชอบ <laughs> ชอบมากค่ะชอบมากค่ะกี้บอกชอบมากค่ะชอบมากค่ะ แฮปปี้หนูทำอะไรแฮปปี้กินด้วยเล่นด้วยแฮปปี้หลอกให้หนูดีใจดอกให้หนูเล่นตามแต่จริงแล้วแฮปปี้เนี่ยกินนะเก่งนะแฮปปี้อะดูครับ แอบกินเลยแหละนุ่น นะครับ อย่าเข้าไปย่าเขาก็พอนะลูก ไปกินไป ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องกอดไม่ต้องกอด ป้า จะมากอดพ่อทำไมไม่มีใครอยากเล่นหรอกไปเล่นเลย เล่นคนเดียวไปเลยวันนี้โคลนอ่ะ ก็นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับของการปล่อยป่าธรรมชาติในเดี๋ยวพี่โฮเราก็จะเข้าป่า นะครับแต่ไม่ได้มาโซนนี้เพราะว่าตอนนี้เขาห้ามเอาช้างเด็กเล่นเนาะ ครับห้ามช้างใหญ่เล่นไม่ใช่ให้แต่ช้างเด็กห้ามช้างใหญ่ นู่นครับตรงนู้นก็น่าผูกครับตรงป่าตรงนู้นแล้วก็ทางนู้นมานี่ตรงนี้เนี่ยผูกได้หมดเลยน่าจะได้ 3-4 วันอยู่ นะครับยังไงก็กราบขอบคุณป้าเจ้าของด้วยครับต้นทอนนะลูกนั่นกินไหม นั่นแหละต้นทอนถูกเสร็จแล้ว จีบอกว่าโดนใจเลยพ่อได้ต้นถอนต้นหนึ่งก็อยู่ได้แล้ว ต้นถอนนี้ช้างจะชอบนะครับ มับ ได้กินธรรมชาติได้อยู่กับธรรมชาติ นะครับผม ก็ยังไงก็ถ้าชอบ กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดเลิฟนะครับ <laughs> นี่ให้กับเด็กๆบ้านฝรั่งของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันนี้วันหน้าสวัสดีครับ